ไปกันที่ภูเก็ตค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุจลาจลในสถานพินิจนะคะ เพราะว่าต้องการเรียกร้องให้พาตัวเพื่อนกลับมาหลังจากถูกแยกจากกันค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้แหละค่ะเรือนจำจังหวัดภูเก็ตนะคะได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่สถานพินิจแล้วก็คุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดภูเก็ตค่ะว่ามีเยาวชนผู้ต้องขังชายก่อการจลาจลทุบทำลายทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหายและเกรงว่าเหตุการณ์นั้นจะบานปลายนะคะจึงขอกำลังเจ้าหน้าที่เรือนจำและตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตควบคุมสถานการณ์ค่ะซึ่งที่เกิดเหตุนะคะเป็นพื้นที่ภายในของสถานพินิจค่ะและเจ้าหน้าที่สถานพินิจก็กำลังกระจายกำลังออกตรวจสอบบริเวณโดยรอบเพื่อตรวจสอบผู้ต้องขังที่หลบหนีขณะที่ภายในก็มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ตำรวจกำลังพูดคุยกับผู้ต้องขังชายนะคะที่เป็นเยาวชนผ่านประตูลูกกรงเพื่อสอบถามสาเหตุที่ทุบทำลายทรัพย์สินต่างๆเช่นกระจกหน้าต่างแล้วก็ข้าวของจนได้รับความเสียหายซึ่งขณะนั้นผู้ต้องขังยังคงใช้เหล็กที่มาจากราวตากผ้าทุบกระจกหน้าต่างพร้อมกับส่งเสียงโห่ร้องด้วยค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่เรือนจำและตำรวจต่างเตรียมความพร้อมนะคะโดยมีเพียงกระบองที่เข้าควบคุมสถานการณ์ซึ่งใช้เวลาราว สามสิบ นาทีจึงควบคุมสถานการณ์ต่างๆไว้ได้โดยไม่มีการเข้าจับกุมหรือว่าใช้กำลังแต่อย่างใดพร้อมกับควบคุมตัวผู้ต้องขังชายเยาวชนจำนวน สิบเอ็ด คนออกจากพื้นที่สถานพินิจไปยังเรือนจำจังหวัดภูเก็ตเพื่อสอบเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ เมื่อสอบสวนก็ทราบนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากผู้ต้องขังที่เป็นเยาวชนชายที่ก่อเหตุพยายามจะเรียกร้องความสนใจให้เจ้าหน้าที่นั้นนำตัวเพื่อนผู้ต้องขังที่เป็นผู้นำกลุ่มนั้นกลับมาคุมขังที่สถานพินิจหลังถูกแยกตัวไปคุมขังที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตเมื่อหลายวันก่อนค่ะเนื่องจากว่าก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับผู้ต้องขังที่เป็นเยาวชนต่างถิ่นที่สถานพินิจนี่แหละค่ะเพราะว่าเกิดการเขม่นแล้วก็ไม่พอใจกันขึ้นสืบเนื่องจากระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา มีการนำผู้ต้องขังเยาวชนทั้งหมดเป็นชาย สามสิบเอ็ด คนแล้วก็หญิง เจ็ด คน ไปทัศนศึกษาที่เกาะโหลนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต จากนั้นก็มีการขอยาเส้นจากชาวบ้านในพื้นที่มาม้วนสูบ แต่ว่ามีการแบ่งยาเส้นไม่ทั่วถึงนะคะ
อืม ครับ
จึงเกิดการเขม่นแล้วก็ไม่พอใจระหว่างกลุ่มกันขึ้น จึงมีการย้ายผู้ต้องขังทั้ง สี่ คนออกจากสถานพินิจไปคุมขังที่เรือนจำภูเก็ตสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ต้องขังชายที่เป็นเพื่อนรักกับผู้ต้องขังทั้ง สี่ คน จึงเป็นที่มาของเหตุการณ์จลาจลนี้ล่ะค่ะ ซึ่งก็อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้งนะคะ
อืมคือสรุปแล้วเนี่ยถ้าดูจากข้อมูลที่มีก็คือไม่พอใจกันเพราะแบ่งยาเส้นไม่ทั่วถึง
ใช่ค่ะ
จุดกำเนิดเรื่องนะ
อืม
เออนี่นะฮะ